XD ว้าวอย่ามึงก็เถิบมึงก็เถิบ XD เดินมาถ้ามึงหนีก็ตะเลิดก็ตะเลิดอะนาทีนี้กูจะเกิดถ้ามึงหนีเปล่าว่ามึงที่ตัวมีระเบิด Let's get it ถ้าเกิดมาเล่นกับกูมึงคงจะ
เงินใช่ไหมขอพักก่อน
ไม่ส่งไม่ส่ง
สวยเงินเงินค่าปรับไปที่ไหนเลยพี่ค่อยเบิกทีเดียวรายเงินเอ็มก่อน
แม่งจะเอ่ยอยู่ละไอ้เหี้ย
คุณโดนปรับไปเก้าหมื่นด่าตำรวจไปทีนึงโดนจับไปสอง
ไอ้ดีมันใส่สูทแดงมาทำไมอ่ะ
คิดไงอ่ะ
โง่
กูด่ามันเต็ม
มิเชลมิเชลอะไร
โอ้โหทำไมหน่วงจัง
โอ้ยเฮียโอ้โหมาแดงเต็มสภาเลยเว้ย
ไม่ได้มันจบไปแล้วมันจบไปแล้ว
เราจบก่อนนะเขาจะไปได้ได้ไง
ไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวคุยเองเดี๋ยวคุยเองเดี๋ยวคุยเอง เฮียอะไรสัตว์แดงมโน
ขออนุญาตฟังด้วยนะครับ
ได้
สีมาพร้อมขนาดนี้
เชียอะไรสัตว์แดงมโน อย่าสั่นนี่ขาอย่าสั่นนี่น้องขาอย่าสั่นนี่น้อง
มีแค่เราสองคนเลยละเหมย
เอ๊ะมึงจะติดหล่อไปไหนวะจะถอดทำไมวะไอ้ขี้นี่ลมณ์ดีเลยวะหมั่นไส้วะชิงสีสู่ต่อเลยดีกว่าฉุนละ ไม่รู้ว่าอะไรใครสะกิดอะไรเอาหมดอะตอนเนี้ยอารมณ์ดีเหรออารมณ์ดีเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวอารมณ์ดีต่อ สภาครับชิงสีสูตรต่อได้เลยไหมครับ อันนี้
ของเราจะรับ protect หรือเปล่าคะ
ผมไม่รับครับ
อ่ะของเราไม่รับ protect เราจะจะชิงกับแก๊งไหน
โนซอฟครับ
เพราะ อ่ะต้องต้องต้องถามโนซอฟก่อนค่ะว่าทางฝั่งโนซอฟอะเขา
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับหมายถึงว่า
ขามี protect
Mangkorndang ครับ
อ๋อฝั่งฝั่ง Mangkorndang ใช่ไหมเราจะชิงกับ Mangkorndang ใช่ไหม
ครับถามว่าสิครับว่าเขารับ protect หรือเปล่า
ต้องต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยกันก่อนครับรอคุยกันก่อนครับ
ได้ครับ ไว้หน่อยนะครับพอดี
อันนี้
อยากเล่นต่อละ
อันนี้สภาวอเรียกตำรวจหน่อยครับ
เฮียโอ๊ตบอกกูเกี่ยวอะไร อย่างเท่อะเสียวจัดอะ
อ่ารบกวนขอตำรวจที่สภาด้วยค่ะ โอเคค่ะ เข้ามาข้างในเลยนะคะ ตำรวจมาถึงแล้ว
หน้ามึงศูนย์มาเลย
อะไรนะครับอะไรนะห้าสองห้า
ตั้งแชทบอกเพื่อนหน่อย
เฮ้ย พี่หลง หัวขาพี่
เอ้ยไว้หน่อยเว้ยต้องไปช่วยพี่ชาย
อ่าโอเคครับ ถ้าเกิดอันเจลเสร็จแล้วก็แจ้งครับ
เอาสิมึงรับโปรเทคสี่มังไอ้มังกือแดง รับสิฮะรับสิมึงรับสิถ้ามึงกลัวมึงก็รับสิอ่าสภาครับ อันนี้ต้องต้องรออะไรอีกเหรอครับ
อ่ารอทางฝั่ง
ถ้าถ้างั้นผมขอผมขอคุยในในส่วนของผมก่อนได้ไหมครับ
เอาเรื่องสกอร์ก่อนไหมมันน่าจะไม่ต้องมีคนกลางปะเรื่องนับสกอร์ที่เออไปเพิ่มอะ
เออแล้วแล้วก็ไอ้เรื่องเรื่องเรื่องสกอร์ครับสภาต้องทำทำไมมันมันมันจบแล้วทำไมถึงถึงถึงมันไหลไปอย่างนั้นได้ครับ มันมันควรจะตัดจบตั้งแต่สามสิบหรือเปล่าครับ อันนี้ผมสงสัยนะครับ
พี่ซอพี่ได้ยินเสียงสภาเหรอพี่
ไม่ได้ยิน
ไม่ไม่ได้ยิน ก่อนหน้านี้ได้ยินแต่เนี้ยเขาเขาไม่พูดเขาเงียบอ่ะ
ฮัลโหลครับสภา
สสภาได้ยินไหมครับสภา
อะไร
ไหมคะได้ยินไหม
อ่ะอ้าวอ้าวไปแล้วนั่นไง
ไปแล้ว
สวย
reset หน้ากันหน่อยดิ reset หน้ากันหน่อย
ไม่ มันก็เหมือนเดิมอยู่ดีพี่
เงียบเงียบเอาทีนี้มาในส่วนของเราก่อนก็ได้ครับ Mangkorndang พร้อมยังครับ
รอสภาไหม
ว่าไงนะครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมเรื่องอะไรครับ
หก เอ็ม ไงครับสีสงคราม
เพราะว่าไม่
ได้ครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับ
ถึงสามหกสามครับ ไปกดมาได้เลยครับ
เจ้าไปไหนวะให้เจ้าไปกดดิ
ไอ้ไอ้เจ้าติดคุก
เหมือนเหมือน
ติดตู้ปลา
เดี๋ยวเอา
ฉันเอง
เออเออมีไปกดมาดิ
อย่าไปว่าสภาอย่าไปว่าสภา
หายแล้ว
ใจเย็น
แฟนกูไปกดเงินกูป่ะนั่น
อ้าวแจ็คนายจ่ายเงินแก๊งเหรอแจ็ค
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครไม่อ่านหลายกลุ่มวะไอ้สัตว์
เพิ่งออกคุก
ไม่ไม่พี่
เพิ่งออกคุกเพิ่งออกคุก
ออกตู้เอ๋อมาน้อง
เหมยแคสออกไปแล้วล้อเหมยกลับมาอยู่
มันจะมีอยู่ผู้หนึ่งอ่ะ จะมีอยู่ผู้หนึ่งอ่ะ
กระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งสามหกสามครับ
จริงเหรอเล่นได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขออนุญาตรับตังค์นะครับ ขอบคุณครับ
ซอลืมแว่นซอใส่แว่นหน่อย
เสียเงินเรานะ เงินที่นายเสียเงินเรานั่นน่ะ
ใจเย็นพี่แจ็คไป
ชิลครับ ชิล หก เอ็ม ชิลชิลอิ่มอิ่มกินเต็ม
เงินเขายัง จ่ายเงินจ่ายเงินไปยัง
อาจจะจ่ายเพิ่มก็ได้นะ
พี่ไปกดมาละ
กดมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
จะจ่ายเพิ่มก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน
เราหิวหิวเนาะ
ที่ซอเป็นสภาด้วยเหรอ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่จ้า อันนี้ต้องรออะไรวะ เออสภาครับ อันนี้ อันนี้ต้องต้องต้องรออะไรเหรอครับ
ฮัลโหลครับหัวไร
ได้เวลา ไปแล้วสินะ
ยังยังไม่ได้คุยเลยเมื่อกี้
สภา ชาวชาวติ้งได้ไหมครับ
เหย
ชาวติ้งได้ไหมสภา
ยังไม่ได้คุยอะไรเลยเบลใช่เหมยแคสออกไปก่อน
อ๋ออันเอานึกว่าคุยจบไปแล้ว
ยังเหมยแคส
แล้วจะรอเหมยไหมเนี่ย
ไม่ต้องรอก็ได้เบลคุยเลย
อันนี้คือคุยจบใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้เขา
คุยคุยเรื่องอันนี้ครับชิงสีครับเริ่มใหม่ครับ
คุยจบแล้วก็จะคุยเรื่องชิงสีด้วย
อ่าโอเคครับ อันนี้ก็จบ story กัน
ไอ้เหี้ยแล้วพรุ่งนี้ชิงต่อเนี่ยวันนี้กูต้องตีเสร็จมาแล้วให้จบแล้วเนี่ย อะไรนะครับ
มีใครด่ากู
Mangkorndang XD เป็นยังไงบ้างครับ Mangkorndang กับ XD ที่เล่น story นี้ไป
ผมไม่รู้สึกอะไรครับ ต้องถามฝั่งเขาครับ
มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเล่นรอบนี้ไหมคะ หรือว่าได้มีการเคลียร์แผลเคลียร์ใจอะไรกันบ้างไหม
โอ้ยเรียบเรียบร้อยครับไม่ได้รู้สึกติดค้างอะไรแล้วครับ ก็รู้สึกว่าก็ก็เล่นน่ารักกันดี หลังหลังจากนี้ก็คงจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขแล้วครับ โลกใบนี้ก็คงจะน่าอยู่มากขึ้น
อืมแล้ว Mangkorndang เป็นยังไงบ้างครับ
กูไม่สงบ
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนกันเลยครับ
ใช่ไหมฟูจิน้อง
ไม่
ไม่
ใช่ไหมฟูจิน้องสงบใช่ไหม
ครับก็ story นี้นะครับ ก็จบไปด้วยสกอร์เก้าต่อสามสิบ
อ่ะ
เป็น
เอาเรื่อง
ขอขอขอแย้งสกอร์ได้ไหมครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวคุยเอง
ครับทำไม
ไอไอไอเรื่องไอเรื่องสกอร์ครับ ผมงงว่าทำไมมันมันผมมันจบที่สามสิบไปแล้วครับทำไมทำไมถึงถึงยังนับสกอร์ต่ออยู่อะครับ
อ๋อ คือมีการประกาศเป็นเก้าสามเอ็ดอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับทั้งประมาณประมาณนะครับ ทั้งที่อ่าสกอร์เขาตอนแรกเขาหกอะครับ แล้วผมอุ้มเอ๋อก่อนไปสองมันก็ควรจะตัดจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ ผมก็เลยก็เลยก็เลยงงว่าสกอร์ทำไมมันถึงยังไหลต่ออยู่
ก็คือตอนนั้นเนี่ย อันนี้เบลไม่รู้สถานการณ์คืออาจจะมีการคนเข้ามาพร้อมกันใช่ไหม ก็เอาเป็นว่าจะเป็นเก้าต่อสามสิบแล้วก็ในเรื่องของสกอร์ที่เกินไปเนี่ย สภาก็จะคืนบัตรประกันตรงนั้นไปให้
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ครับ
โอเคครับ
อ่าก็คือจบไปด้วยสกอร์เก้าต่อสามสิบนะคะ เป็นฝั่ง XD ครับที่ชนะไปขอแสดงความยินดีด้วยครับ XD
ครับขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็ในเรื่องของการเล่นในเรื่องของ feedback หน่วยงานเป็นยังไงบ้างคะทั้งสองแก๊ง
เราไม่มีปัญหาเนาะ
มีมีมีอยู่ครับมีอยู่
มีทุกรอบ
ไอซอซอบอกแบบว่าเรื่องตอนตอนไฟใหญ่อยู่อะ
เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวพูดเลย ก็ได้เพราะเห็นเราจะเล่นกันต่อใช่ไหม
พี่พูดเลย
ไฟใหญ่เวลา
พูดเลย
เราเอาศพเอาศพไปกักอ่ะไอซอพูดให้หน่อยดิ
พูดเลยพี่พูดเลย
บกตรชอบเอาไปอ่ะ
อ๋อมันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอันเนี้ยพี่
ไม่ไฟเข้าอ่ะ
เอ่อ
อ่ะเอางี้
เบลนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
เข้านะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่แจ้งให้ก็ได้
เสียผลประโยชน์
อ่าสภาครับ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นว่าไฟอยู่อ่ะ แล้วมันยังไม่ทันจบแล้วเอาศพไปกักครับ แล้วทีเนี้ยตำรวจเขาเอาศพไปเลย มันก็เลยเป็นการที่ว่ามันมันเหมือนมันมันเสียผลประโยชน์
เออแต่จริง ๆ เราเกินนะเราเกินไปหนึ่งแต่ทำไมเขาไม่นับวะ
ศพมันเอาไปกัดอะ
อันนี้ผมก็โดนเหมือนกัน
เอากักไปศพแต่ตำรวจโฉบไปเลยอย่างเงี้ยในเมื่อไฟยังไม่จบอะครับ
เพิ่งทิ้งลงไปอ่ะตอนรอลงมาเอาไปเลยอ่ะ
มันมันจะมีอยู่สองกรณีนะ ถ้าเกิดย่าเคยถามคุณหมอกับตำรวจมาแล้วก็คือ ถ้าเกิดมันอยู่ไกลไฟมากๆ แล้วตำรวจหมอเขาไปเห็นอ่ะ คือเขาจะเอาไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ในระยะสายตาว่าเอ้ยไฟกันอยู่ หมอจะไม่มีสิทธิ์แตะต้องศพทันที จะไม่มีสิทธิ์ใดๆเลย
อ่า อันนี้เดี๋ยวตำรวจลองอธิบายการทำงานของเราหน่อยครับ ว่าแก๊งเขาเข้าใจตรงกันกับเราไหมตำรวจลองอธิบายเลยครับ
ถูกครับแบบแบบนั้นเลยแบบที่เขาเข้าใจเลย
เราลอง
อันนี้อันนี้
ลองพูดใหม่อีกรอบเลย
อ่าก็คือที่คุยกันไว้ก็คือ ถ้าสมมติว่าเราตำรวจเห็นเห็นกักศพเนี่ยแต่ว่าเห็นไฟนั้นน่ะอยู่ในระยะสายตาเนี่ยเราจะไม่เข้าไปยุ่งครับ แต่ว่าถ้ามันไกลจนเกินไปแบบไกลมากๆเนี่ย
อืม
แล้วเราเห็นคนขับรถเอามาทิ้งเนี่ยเราสามารถเอาไปได้ครับ
อืม
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งครับ เอาจริงผม มันไม่อยากมีปัญหาครับ แต่ว่ามันมันจะเป็น feel แบบว่า
มีทุกเล่นทุกรอบมีปัญหาทุกรอบ
ฝั่งผมอะอุ้มอยู่ อันนี้ยกกรณีเป็นฝั่งผมนะครับเพราะว่าฝั่งผมอุ้มอยู่จริงๆแล้วทีเนี้ยคุณตำรวจอ่ะอ่าควรเรียบเรียงความสำคัญกับเคสในการไล่ครับ ควรจะไล่เคสห่อก่อนไม่ใช่แบบว่าเคสที่แบบขัดขวางครับ อันนี้คือแบบว่าเคสห่อผ่านไปสองสามรอบอะครับ แต่ว่าก็ยังแบบมาวนเวียนมาเอาแบบคนที่ขัดขวางอยู่แบบเรื่อยๆเลยครับทั้งๆที่เคสห่อก็ขับออกไปแล้วจนวนกลับไปกลับมาอย่างนั้นอ่ะ แต่เขาก็ไม่ไปไล่เคสห่อครับ ก็มาไล่เคสแบบเคสที่ขัดขวางอ่ะ
แสนแสนจำจำหน้าคุกได้ปะที่จงใจชนอยู่สามสี่รอบ
อ่า คือคือคือชนคือคือชนอยู่อย่างนั้นเลยครับแบบสามสี่รอบแล้วครับคือเคสห่อก็ขับผ่านไปผ่านมาก็ไม่ไปไล่แบบเคสห่อผมก็เลยแบบว่าให้ให้ความสำคัญแบบผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นผมถึงเดือดนะครับวันนั้นนะ แต่ว่าอันนั้นคือในกรณีนั้นคือเป็นฝั่งผมแบบฝั่งผมอุ้ม
อันนี้นอกเรื่องนะ
ไม่ใช่ฝั่งเขา
สูตรสวยจัดเลย
อ่าขอสอบถามได้ไหมว่าในตอนนั้นที่คุณบอกเคส
ดีวิเดน
ผ่านไปผ่านเนี่ยมีตำรวจไล่เคสฮออยู่ไหมครับ
มีครับมีมีมีก็
ก็คือมีคันที่ไล่เคสฮออยู่แล้วก็มีคันที่มาไล่ขัด
เอามาเขียนว่า X X D Gangster นี่หว่า
แล้วก็เคสเคสเคสที่ห่อขับขับออกไปแบบไกลมากแล้วครับ แต่แต่เขาก็ยังแบบอยู่แค่คันเดียวอะก็ยัง
มัน มัน ถูกแล้ว
อ่าแบบแบบแบบนั้นเข้าใจครับเพราะว่าอ่าการทำงานของตำรวจเนี่ยเวลามีเคสขัดขวางเกิดขึ้นเนี่ยตำรวจจะแบ่งจำนวนคนไปไปกันเคสขัดขวางครับไม่ให้เข้ามาช่วยเหลือ
แสงมันถูกแล้ว
เพื่อให้ตำรวจที่ไล่เคสไล่เคสฮอนทำงานง่ายขึ้น
อืมอืมโอเคช่างช่างมันครับเรื่องเรื่องตรงนี้ก็เข้าใจได้อยู่ครับ ก็ทางดีเอาเป็นว่าไม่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 มีอะไรแล้วครับ
อ่าแล้ว Mangkorndang มีอะไรไหมครับ เกี่ยวกับ feedback ของหน่วยงาน
ไม่มีครับไม่มีทำงานดีมากครับ
ทำงานดีมากครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์เรื่องเหรียญอะไรหลังหลังคุยจบแล้วกันครับ อันนี้เราจะคุยกันต่อเลยใช่ไหมได้คุยกันมาเบื้องต้นหรือยังคะหรือว่าจะเริ่มคุยใหม่เลย
ยังครับก็เนี่ยครับ ผมอยากชิงสีครับ
อ่าครับคุยละเอียดกันได้เลยครับ Mangkorndang จะยังไงเอ่ย
เอาไงดีครับ เล่นกี่ใบดีครับ หรือว่าจะยอมเปลี่ยนครับ
ยังไม่สะดวกเล่นครับ ยังไม่สะดวกเล่น
อ่าแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับอ่า XD อันเนี้ยก่อนที่เราจะถามเขาว่าจะเล่นไหมเนี่ย อันเนี้ยต้องถามก่อนว่าจะเลือกรับ
เอาถามเขาสิครับผมตอบไปแล้วผมไม่รับ
กันไหม อ่าครับ
รับครับ Mangkorndang
เพราะฉะนั้นถ้าจะคุยเรื่องสีมันก็ต้องรอหลังจบ protect สิบ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
วัน
เดี๋ยว สิบสี่ วันเจอกันใหม่นะโปรเทคสิบสี่ วันเลยเหรอครับ นานจังเลยครับ ทั้งที่มันก็ไม่ได้เล่นหนักขนาดนั้นนะครับ เนี่ยผมมองว่า
ครับ มันเป็นสกอร์เก้าต่อสามสิบครับ มันถึงสามสิบใบด้วย Mangkorndang เราจะคุยกับเขาก่อนไหมครับ ว่าอะไรยังไงเอ่ย เพราะอันนี้เราก็เล่นกันไปแล้ว เราลองคุยกันดู
คุยคุยเรื่องอะไรครับ
ก็คือเรามีอะไรจะคุยกับเขาไหมไม่งั้นเดี๋ยว
ผม
ส่วนตัวพวกผมไม่ไม่ได้คาใจอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนเล่นก็คุยกันแล้วครับว่าเออมาเล่นเคลียร์ใจนะครับ อะไรที่มันอยู่ใน story จบก็คือจบ ถ้าเกิด
ก็ ผมก็เหมือนกันครับ เหมือนกันเหมือนกันครับ
อ่า
อืมจะต่อเลยครับ
แล้วมายัดยากูทำเหี้ยอะไร
โอเคครับ ถ้างั้นก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ตอนเนี้ยแยกย้ายกันก่อนได้เลยครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกรอบหลัง protect หมด ขอบคุณครับ
ได้ครับ ได้ครับผมครับ
พี่ Mangkorndang ที่ผมบัฟหลุดอะไรไปขอโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณหน่วยงานนะครับ ขอบคุณตำรวจขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรับเหรียญก่อนนะครับรอรับเหรียญก่อนนะครับ
ซอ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 
ครับพี่
รับเหรียญ
เอ้ยรับเลยรับเลยเออรับรับรับไว้ก่อนให้หน่อยเดี๋ยวเราต้องไปที่นู่น
บอกรอรับเหรียญ
เออรอรับให้หน่อย
ขอโทษพี่ๆตำรวจแล้วก็พี่ๆหมอด้วยนะคะ
โอ๊ต โอ๊ตไม่ชิงสีเหรอโอ๊ต
ขอโทษตำรวจด้วยนะครับ ขอโทษหน่วยงาน
โอ๊ตโอ๊ตไม่ได้เลยโอ๊ตไม่ได้เลยโอ๊ตไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะพี่ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ๊ตโอ๊ตจะชิงเองหรือจะให้ชิงให้หรือยังไง จะชิงเองเปล่าสิบสี่วันอ่ะ อยากแต่แต่แต่ไม่แต่แต่อยากเห็นอยู่นะ อยากเห็นโอ๊ตชิงอยู่นะ เพราะว่าตอนรอบรอบก่อนโอ๊ตเล่นไม่จบดีกับเขาเนี่ยถูกปะ คิดว่าไหวปะล่ะคิดว่าไหวปะ
อ๋อ
สี่วันเหรอ
สิบสี่วันเออคิดว่าไหวเปล่า
ไฟก็คือฮออยู่
เดี๋ยวทักไปบอกอีกทีแล้วกัน
อ่ะได้ไม่มีปัญหา
ที่ว่าแหละมันที่เดิม
ได้เลย
ทิ้งไกล
อ่ะแล้วสมมติสมมติอ่ะสมมติสมมติผมไปไล่สีเฮลชีอะไรอย่างเงี้ยจะจะโกรธหรือปะ อิมอร์ทัลอะไรอย่างเงี้ย
ขับไปใกล้บอกว่าตำรวจ
เต็มที่แล้ว
อ๋อไม่ว่ากันเนาะ
ใช่สุดท้ายก็เดี๋ยวต้องวนมาหานี่ปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีหรอกโอ้โอ๊ตผู้น่ารักใครจะวนไปหาใหม่ตีกันจนเบื่อละ เฮลโอ๊ตเฮลโอ๊ตเจอกันครับผมครับ
เจอกันครับ
พี่ก็อยากเหมือนกันแหละเอ้ยไม่ใช่
ไป
ขอตังค์หน่อย
ยังไม่ได้สักบาทเลย
เดี๋ยวกูเปิด หนึ่งหกห้าพี่พี่นี่อะไร
ไอดีแล้วครับไอดีแล้วครับคุณตำรวจ
แปดเก้าหกครับแปดเก้าหก เดี๋ยวขอโทษนะพอดีผมลืมว่ารถผมอยู่พี่ดิชา
โอ๊ตหวาดระแวง <laughs> สุดท้ายเราต้องวนมาหานี่ปะเนี่ย
เดี๋ยวผมโทรไป
ไอโอ๊ตเริ่มหวาดระแวง เอ้ยกูถามไอโอ๊ตแบบกูจะไปไล่สีแก๊งอื่นสีแดงอะไรเงี้ยบอกเต็มที่เลย
ที่ทำสัญญาบิด
เดี๋ยวกลับมาจากสตาร์ทาวน์เดี๋ยวว่ากัน
แท็กกับ เอ็ม เจ ไอ้แท็กกับ
เอ้บิดบิดบิดแล้วเอาไปขายพี่ผมเอ้
เอ้ยสีสีสีแดงมันมีใครบ้างนะอิมมอร์ทัลฮิโรชิใช่ปะ
ไม่ใช่
พี่สอ
ว่า
เก็บสวยเก็บสวยน้อง
เอ้
หาเงินหาเงินหน่อยไหม
นี่นี่
ว่าว่าไงว่าไงเจ
ดิวจินนี่นี่
ฮะ อะไร
เงินหน่อยไหม
ใคร
ไอ้สอไปเล่น
รู้ผมพี่รู้ผมพี่รู้ผมพี่
ใครวะฮะ ยี่เจไอ้สัตว์
ไม่อะไปอยู่กับนี่เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณดิเมะ
ลง TikTok คืออะไรอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
ไม่รู้ผมโทรมาไง
หรออ๋อโอเคดีแล้วก็ว่างๆลูกไม่เดินมาเดินเล่นหรอไอ้วันที่หนึ่งวันที่สองอะไรอย่างเงี้ยมันเดินเล่นได้นะ ประเทศมันโล่งๆอยู่อะช่วงเนี้ย
เนี่ยพี่สอก็ถามผมด้วยได้เล่นเหรอเราเท้า
เออ
ไม่ไป
ทำไมไม่ไปอ่ะมาหาพ่อนี่ไง
หาป้าไป
เออก็เนี่ยไงมาหาป๋านี่ก็บอก
มาหาป๋านี่ก็มาหาป๋าดิ
ไม่มีไว้ดี
โอ้มันเรื่องยากที่ไหนเราไปลงไปลิสอ่ะ
พิมพ์หรือคนชื่อคิวไม่จบ
เอ้ยไปใส่ฮูดว่ะเดี๋ยวไปใส่ฮูดกันก่อนดีกว่า ผมอยากใส่ฮูดอ่ะ มีอะไรจะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุขอ่ะ กูเรียกอะไรวะ
กูเลขสี่สองหกพี่
สี่สองหก
เอ๊
เฮ้ยแม่งใส่ฮูด
กางเกงอะไรวะกางเกงกางเกงดำแล้วกางเกงดำอะไรวะ
กันหมด กางเกงดำหนึ่งห้าศูนย์ซอ
ว่าว่า
โนซอเขาใช้เราเป็นเครื่องมือนะ ในการเอาสูตรสีแดง ชัดเลย
เชี่ยว
ไอ้เหี้ยแต่หูสวยจัดเลยไปส่งพี่ซอขึ้นเรื่องบินหน่อยไป
สวยจัด
เวลาพี่เล่นพี่ใจลอยวะ
อะไรวะ
แต่ลอยอะไรวะ
ใจลอยไปหาฝั่งนู้นอะ
แต่ลอยฝั่งนู้นคืออะไรวะ
ผมบอกไม่ได้พี่ชนให้หน่อย
ไปโป๊กเลยเหรอไม่รอ
ผมมีเสาไฟ
ซออะไร